อาจี พูดมากจังเลยอ่ะ พูดมากจังเลย อะไรติดคอลูก ไอ้จี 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 สวัสดีค่ะ หนูชื่อใยหม่อน พี่สาวหนูชื่อใยไหม ทำช่องใยไหมชวนเล่นนะคะ ชื่อช่องอะไรดีคะ หนูอยากทำสายไปไหนจ๊ะ ความงามไหม <laughs> Baby Beauty โอเคไหม หนูยิ้มฝานไหม
ยายมอน มาหาแม่เร็ว ฝึกคลานมาเร็วลูก มาฝึกคลานกันดีกว่า มาเร็ว อึ๊บอึ๊บมาหาแม่แล้ว แปรงฟันหน่อยนะ อ้าปาก อ้าปาก แลบลิ้นชี้ อ่ะชึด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  ชึดชึด ชึดชึดชึดรู้สึกจะอันใหญ่ไปนิดนึงเนาะ แอบพ่อมาแล้วแอบแอบ เลยยายไหมนอนเลยถ้านั่งเดี๋ยวพ่อก็รู้หรอก นอนข้างๆน้องเลยนอนกอดน้องเลยลูก นอนไปเลยเออจะได้ เนียนๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะคะ6 โมงกว่าๆแล้วล่ะ น้องใยไหมก็ยังไม่ตื่นนอนเลย ตอนนี้น้องใยหม่อนกำลังจะตื่น น้องใยหม่อนจะไปส่งพี่ด้วย เพราะพี่ใยไหมบอกว่าอยากให้น้องใยหม่อนไปส่งนะคะใยไหมไปโรงเรียนกันดีกว่าค่ะลูก เดี๋ยวให้นอนอีกนิดนึงแล้วไปโรงเรียนนะคะ นี่สองพี่น้องก็ตื่นกันแล้วนะคะ น้องใยไหมกับน้องใยหม่อน ไหนขอดูหน้าน้องใยหม่อนหน่อยชี้ แต่อันนี้ได้น้องใยไหมใส่ชุดสีม่วงเหมือนกันเลย ไปอาบน้ำแปรงฟันได้แล้ว แต่งตัวพี่ใยไหมไปโรงเรียนค่ะ
นี่มันต้องไปรับพี่ด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวแม่พาน้องใยหม่อนไปส่งด้วย ไประหว่างที่น้องใยไหมกำลังจะไปอาบน้ำนะคะ เราก็ไปดูใยหม่อน คานได้แล้วยังคานไม่ได้นะ แต่ว่าคว่ำได้ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กทั้งสองคนคานเป็นเพื่อนน้องเหรอคะ อาจารย์อีกนิดหน่อย
เจ๊เอ๋ตุ๊กแก ตุ๊กแก
ไปเถอะ ไปได้แล้ว
เด็กกำลังฝึกคลาน จับตูดก่อน ดึงหางก่อน